ใช่ครับวันนี้ผมจะมาล้มบัวขาว และในคลิปนี้ผมจะมาฝึกศิลปะการต่อสู้กับเหล่าระดับปรมาจารย์ทั้ง ห้า อย่างเพื่อเอาชนะบัวขาว ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้แบบเส้าหลินที่บรูซลีใช้ การต่อสู้แบบ street fight มวยข้างถนนที่เน้นชนะน็อก การต่อสู้แบบมวยปล้ำที่เน้นทุ่ม ล็อก และก็ล้ม และกีฬางัดข้อเพื่อเพิ่มพลังแขนให้สูงที่สุด และสุดท้ายศิลปะการต่อสู้ Dirty X ที่สกปรกที่สุดแบบคนคุก และผมจะบอกเลยว่าบัวขาวนะคือนักมวยไทยที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับด้วยรางวัลระดับ world class มากมาย ไม่ว่าจะเป็นแชมป์โลก เค วัน World Max หรือแชมป์โลกมวยไทย Council ทำให้เขาขึ้นไปอยู่ในจุดสูงสุดของกีฬามวยไทย ไม่ว่าศิลปะการต่อสู้แขนงไหนก็ไม่สามารถล้มเขาลงได้ พร้อมกับความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายแบบบากิ in real life และที่สำคัญอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดของมวยไทยนะ ก็คือศอกและลำแข้งนะครับผม ผมบอกเลยนะว่าลำแข้งของบัวขาวนะ แข็งมากนี่ล้มต้นกล้วยได้สบาย เริ่มจะกลัวแล้วสิ ถ้าถาม Chat จี พี ที ว่ากีฬาการต่อสู้ไหนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะคำตอบก็คือมวยไทยนั่นเอง และผมบอกเลยว่าวันนี้ผมจะเรียนทุกศาสตร์เพื่อผสมผสานความแข็งแกร่งทุกส่วนให้เข้ากับร่างกาย เหมือนกับเกม Naraka Bladepoint ที่มีอัปเดตใหม่ในต้นเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มีศิลปะการต่อสู้มากมายไม่ว่าจะเป็นมวยไทย ศิลปะดาบตะวันตกกังฟูจีนและเคนโดแบบญี่ปุ่น บอกเลยนะคลิปนี้ผมก็อ่อนแอไม่ได้แข็งแกร่งแล้ว แต่ว่าลุงบัวขาวเขาก็แก่แล้วเหมือนกัน ผมบอกเลยว่านี่อย่างแรกที่เราจะฝึกนะ คือกำลังแขนจากการงัดข้อเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยดีกว่า และนี่ก็คือจอร์จนิโคลัสนักกีฬางัดข้อประเทศไทย ซึ่งผลงานของเขาก็คือแชมป์โลก ไอ เอฟ เอ ยู ยี่สิบเอ็ด รุ่น เจ็ดสิบ กิโลกรัม ผมว่ากีฬางัดข้อนี่เป็นกีฬาฝึกพละกำลังแขนที่ดีที่สุด เดี๋ยวเราจะไปฝึกกำลังแขนกับแชมป์โลกกัน ตอนนี้นะผมอยู่กับจอร์จนิโคลัสนะผมแชมป์โลกงัดข้อ คือตอนนี้ผมจะมาฝึกกล้ามเนื้อแขนนะ โดยเทคนิคของจอร์จนิโคลัสเลย ฝึกยังไงนะ ให้แข็งแกร่งที่สุดเพื่อไปล้มบัวขาว ช่วยได้ไหม
อืมโอ้ช่วยได้เยอะเลยครับหมัดเนี่ยยังไงก็หนักแน่นอนนะครับเพราะผมเนี่ยฝึกแขนมา
จริงเหรอ อ่า โอ้โห
ตลอดเลยฮะ
เฮ้ย มันใหญ่อะไรได้ขนาดนั้นนะไหนเทียบหน่อยไม่ใช่แค่ใหญ่นะ แข็งปาก เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่านักงัดข้อนะ แชมป์โลกจะแข็งแรงแค่ไหนอะแล้วเราก็มีนี่ด้วยครับผมกรรมการของเราครับซูเปอร์เนเตอร์นะ เป็นแชมป์โลกฝั่งยุโรปอีกคนนึง มา
ลงปุ๊บป่ะ
ผมกลัวผู้ชมจะดูไม่ทันไปชมภาพย้อนหลังแบบ slow motion กันครับ เร็วมากอะทุกคน บอกเลยนะครับว่าชายคนนี้มีกำลังแขนที่เยอะมากขนาดผมเอาทีมงานมาทั้งสตูยังเอาไม่ลงเลยครับ เดี๋ยวเราเริ่มไปเรียนกันเลยดีกว่า
การฝึกอย่างแรกนะครับ แน่นอนว่าในส่วนของ forearm นะครับ pronation จะเป็นท่าที่สำคัญมากในการใช้ในงานงัดข้ออันดับแรกนะครับ ขอแค่เรามีเชือกแล้วก็สายเทควันโดนะครับ
อ่า
แล้วหลังจากนั้นเราก็เอามือจับกำแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับปึ๊บแล้วก็กระดกข้อมือขึ้นแล้วยกขึ้นมาด้วย
โอ้
อย่างนี้ครับปึ๊บเอ้ยได้แล้วนี่
เออ โหหนักเอาเรื่องนะทุกคนถ้าเราไปแล้วจะเป็นการฝึกแบบแขนอย่างเต็มที่เลย
โอเค
ได้ตรงหัวไหล่เลยใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยหัวไหล่กลมๆอย่างเงี้ยกลมดิกเลยง่ายนิดเดียวเองครับแค่นี้เอง
เออฮะ ไหนลองกันหน่อย เฮ้ย โอ้โห ทำจริง ผมว่าท่าเนี้ยมันยากเกินสำหรับผมไปหน่อยนะ ไปท่าต่อไปกันเลยดีกว่า นั่นก็คือการดึงข้อ
ง่ายแค่นี้เองครับ
เฮ้ยมือเดียวเลยเหรอ ทำได้จริงไหมเนี่ย เฮ้ย เวอร์มาก
นี่ง่ายแค่นี้เอง
ผมว่าผมมาทำได้ มันจะยากอะไร ต่อต่อต่อเฮ้ยอย่าถ่ายข้างล่างดิ โอ้ยากยากยากแล้วเราค่อยๆฝึกซ้อมนะผม การที่ผมได้ฝึกกับจอร์จนักกีฬางัดข้อดีกรีระดับแชมป์โลกทำให้ผมมีกล้ามแขนที่แข็งแรงขึ้นแล้วก็มีพละกำลังที่แข็งแรงขึ้นผมมั่นใจว่าต่อจากนี้ผมจะสามารถเอาชนะลุงบัวขาวได้อย่างแน่นอน
กีฬางัดข้อไม่มีเผลอนะครับเพราะถ้าคู่ต่อสู้ประมาทเรางัดเขาลงมาได้เลยนะครับครับ สู้ๆนะครับพี่ประสบภัยขอให้งัดพี่บัวขาวบัญชาเมฆลงมาให้ได้นะครับผมเชื่อในตัวพี่ครับไปครับผม
และภายในคลิปนี้ผมยังได้ทำการฝึกศิลปะการต่อสู้ต่างๆอีกมากมายโดยมีผู้เชี่ยวชาญการต่อสู้ในศาสตร์ต่างๆเพื่อไปต่อกรกับลุงบัวขาวนั่นเองครับ และการฝึกครั้งต่อไปผมจะทำการฝึกกับมอสโมนามอสซึ่งเขาเป็นนักกีฬามวยปล้ำที่มีชื่อเสียงโด่งดังในประเทศไทยและมีท่าไม้ตายที่คู่ต่อสู้ไม่สามารถรับมือได้ ตอนนี้นะเราอยู่กับนักมวยปล้ำของประเทศไทยไม่มีใครไม่รู้จักแล้วครับผมพี่มอสเองนะครับพี่สามารถสอนมวยปล้ำผมได้ไหมผมจะไปล้มพี่บัวขาว
ได้แน่นอน อยากจะมาเรียนรู้ท่าศาสตร์มวยปล้ำอะไรเดี๋ยววันนี้สอนให้หมดทุกอย่างเลย ฝากลมพี่บัวขาวให้หน่อย
ไปลุยดีกว่าเดี๋ยวเราไปเรียนกันไป
เย้
ซึ่งมวยปล้ำเป็นหนึ่งในกีฬาที่มีการต่อสู้เก่าแก่ที่สุดในโลกเป็นกีฬาที่เกี่ยวข้องกับการใช้กำลังเทคนิคและกลยุทธ์ในการควบคุมคู่ต่อสู้ให้อยู่ในสภาพที่ไม่สามารถตอบโต้ได้เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลย
อยากรู้ใช่ไหมครับว่าท่า signature ที่ทำให้โมโนมอสไวรัลดังไปทั่วโลกคือท่าอะไร
ท่าอะไรครับเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย จุก อ๋อท่าอะไรวะเนี่ยพี่
หนุมานขย่มตอครับ
ท่าต่อไปที่เราจะเรียนนะก็คือท่า suplex นะครับผมมันคือยังไงล่ะ
ท่า suplex ทำง่ายมากทำอย่างนี้
อ่า
สวย
นี่มาเรียนหรือมาเป็นคู่ซ้อมกันแน่นะครับ ไปดูท่าต่อไปกันดีกว่า
ที่จะสอนนี่คือท่าอะไรครับ
ท่า body slam ครับผม
ยังไงนักร้องเหรอ
ไม่ใช่ เออ เออ เออ
ทุกคนครับแต่ละท่าดูเหมือนมันจะยากไปผมขอท่าพื้นฐานดีกว่า
ท่าพื้นฐานของมวยปล้ำเลยครับ clothesline
มันทำยังไงอ่ะผมสงสัยจัง เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอเคครับทุกคนท่านี้มันดูง่ายที่สุดแล้วผมขอเรียนท่านี้ก่อนละกัน
หลักๆเลยก็ใช้แขนขวา
อ่า
แล้วเราก็วิ่งไปปึ้งคู่ต่อสู้กำลังลุกขึ้นมาหรือกำลังงงอยู่อัดใส่แผงอกของคู่ต่อสู้ปึ้ง
โอเค
เพื่อลด เอช พี ของเขานั่นเอง
มาถึงตาผมแล้วผมจะ clothesline ใส่นักมวยปล้ำแล้ว
ไม่ยอม จะมาแพ้แค่ clothesline ไม่ได้เออ
หลังจากที่ผมได้ศึกษาศาสตร์มวยปล้ำมาสักพักหนึ่งผมก็สามารถทำสิ่งนี้ได้ หลังจากที่ผมได้ร่ำเรียนวิชามวยปล้ำผมก็หมั่นฝึกซ้อมเพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแกร่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งผมได้พัฒนาตัวเองจนสามารถยกน้ำหนักได้มากขึ้นมันเหลือเชื่อจริงๆ
ไฟจำไว้นะครับว่าศาสตร์การต่อสู้ของมวยปล้ำคือการล็อกคู่ต่อสู้ให้เขาขยับไปไหนไม่ได้และที่สำคัญพื้นเวทีทั้งหมดคือที่ของเราเราจะสามารถใช้พื้นที่ตรงไหนของเวทีก็ได้เป็นท่าไม้ตายของเราปิดฉากคู่ต่อสู้ได้หมดเลย
โดยเหล่าซืออ้ำก็มีประสบการณ์การสอนวิชากังฟูมามากกว่า สิบหก ปี แถมยังเคยเรียนวิชากังฟูที่ประเทศจีนมาแล้ว ที่ผมเลือกวิชากังฟูนั้นมันทำให้ผมแข็งแกร่งขึ้นทั้งด้านร่างกายและจิตใจ โดยการฝึกนั้นผมใช้ทุกส่วนของร่างกาย แต่ละท่าดูเหมือนจะง่ายนะครับ แต่บอกเลยว่าโคตรยาก แค่ท่ายืดตัวเนี่ยผมก็จะทำไม่ได้แล้ว และดูท่าต่อไปที่เหล่าซือให้ผมมาฝึก
ต่อไปท่า butterfly นะครับหลังตรงๆนะครับแล้วก็ทำให้มีเสียงนะครับ
ครับผม โอ้โห ผมก็ทำได้ มีเสียงเหมือนกันครับอาจารย์ได้ไหม
ก็โอเคครับ เนี่ย
อาจารย์ลองบินน่ะบินนะ
เนี่ยครับ
โอ้โห
แค่เริ่มต้นผมยังไม่ไหวเลยครับทุกคน แต่ไม่เป็นไรผมจะฝึกต่อไปเพื่อไปสู้กับบัวขาว
ต่อไปนะเราจะเรียนท่าป้องกันต่างๆนะสำหรับเส้าหลินนะเอาไว้ป้องกันมวยไทยพี่บัวขาวนะครับเดี๋ยวผมจะลองเตะอาจารย์นะครับ เฮ้ย โอ้ย ไวมากทุกคน เฮ้ย
โหทุกคนวิชาป้องกันตัวของกังฟูสุดยอดมาก ไม่ว่าผมจะโจมตีอาจารย์แบบไหนอาจารย์ก็สามารถป้องกันได้หมด ไม่ว่าจะเป็นท่าต่อยท่าถีบท่าเตะอาจารย์ก็สามารถป้องกันได้หมดเลย ผมว่าต้องฝึกแบบนี้ต่อไปผมสามารถป้องกันการโจมตีได้ทุกรูปแบบ แต่ว่ากว่าผมจะฝึกเสร็จคงจุกไปอีกหลายที
จุกมากทุกคน
การฝึกกระบวนท่าของวิชากังฟูทำให้ผมว่องไวและมีจิตใจที่แข็งแกร่ง สงบนิ่งพลิ้วไหวราวกับสายน้ำ อย่างกับอาจารย์บรูซลี ผมว่าที่ผมฝึกมามันก็ยากแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูวิชาลับของสำนักนี้กัน
นี่คือเทคนิคสุดโหดนะของเส้าหลินนะผมโดยการที่จะเอาเหล็กเส้นนี้เอาไว้สร้างบ้านนะเอามาแทงคอนะแล้วเหล็กจะงอจริงไหมครับอาจารย์
ครับ
อุ้ยเดี๋ยวเรารอดูกันครับอย่าลอกเลียนแบบนะตอนนี้เขาชาร์จพลังเข้าไปข้างในนะครับ ทุกคนบ้าไปแล้วเหล็กงอเนี่ยเหล็กเส้นงอเลยเป็นไปได้ไงอาจารย์ผมว่าต้องฝึกคอกับอาจารย์และการบัวขาวต่อยคอมีเทคนิคอะไรกับท่านี้ไหมครับ
ต้องเอาลมมาไว้ตรงนี้ครับ
โอ้เขาเรียกกำลังภายในใช่ไหม
เป็นกำลังทางกายครับ
โอ
ทาง้ร่างกาย เกิดจากการฝึกฝนครับผม
โหไม่น่าเชื่อเลยผมเคยเห็นแต่ในแบบในหนังอ่ะนี่ของจริงไปเดี๋ยวเราไปเรียนกันต่อครับ
หลังจากรับชมวิชาลับของสำนักนี้ไปแล้ว ผมเลยกลับมาตั้งใจฝึกอย่างจริงจังจนกระทั่งผมสำเร็จเคล็ดวิชาเส้าหลินจากอาจารย์อ้ำ ตอนนี้ร่างกายของผมมีความยืดหยุ่นและกำลังขาที่เพิ่มขึ้นมากแล้ว
ก็วันนี้จบการฝึกแล้ว อย่างสุดท้ายก็อย่าลืมสโลแกนของเส้าหลินคำว่าฉานอู่ ก็คือคนเราเนี่ยจะต้องมีความแข็งแรงทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ ขอให้มันฝึกซ้อมสม่ำเสมอ เพราะความต่อเนื่องเนี่ยจะเป็นสิ่งที่พาเราไปสู่ความสำเร็จได้ เราจะต้องทำตัวให้เหมือนน้ำถ้าเราเจอคนที่แข็งกร้าวคนแข็งแรง เราไม่สามารถที่จะเอากำลังกับกำลังเนี่ยไปชนะกันได้ แข็งมาเราเอาอ่อนเข้าสู้ และสิ่งนั้นแหละจะเป็นสิ่งที่จะเอาชนะศัตรูของเจ้าได้
หลังจากที่ผมได้ฟังคำสอนของอาจารย์อ้ำผมได้นำเคล็ดลับวิชาต่างๆที่เราได้เรียนรู้กลับมาฝึกฝนและขัดเกลาให้มีความเฉียบคมมากกว่าเดิมเพื่อที่จะเตรียมตัวไปรับศึกสุดท้ายกับลุงบัวขาวเตรียมใจไว้ได้ลุงหมัดของลุงไม่มีทางถึงตัวผมแน่
เราเนี่ย ท้อได้ล้มได้แต่อย่าถอยล้มแล้วต้องลุกให้ไวอย่าให้ศัตรูมองว่าเราอ่อนแอเด็ดขาด
ตอนนี้นะครับผมอยู่กับปีเตอร์เดดแมนนะครับผมไม่ต้องบอกสรรพคุณนะเรื่องท้องอะไรอย่างเงี้ยดูได้ตาม TikTok นะบอกเลยว่าคนเนี้ยท้องเหล็ก
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
ถ้าทุกคนไม่เชื่อนะผมขอต่อยสิบหมัดได้ไหมพี่
ได้ครับจัดมาเลยครับให้อ้วกเลยนะครับ
จริงเหรอ
โอเคครับ
สามสองหนึ่ง หนึ่ง
ต้องแรงกว่านี้ครับผมต้องแรงกว่านี้ครับต้องแรงกว่านี้ครับ
โอ้ แรงกว่านี้อีกแล้วพี่ สองโอ้ยโอ้ย บ้าไปแล้วครับพี่ปีเตอร์ไม่ขยับเลยนี่สิบหมัดนะเว้ยทำไงให้ท้องแข็งแกร่งได้ขนาดนี้ครับ
ก็ต้องให้ผมต่อยนี่แหละครับก็ต้องให้ผมต่อยนี่แหละครับ
ไปละกลับเลย
และที่ผมเลือกมาฝึกมวย street นะครับเพราะว่ามวย street เป็นการต่อสู้ภายใต้กติกามวยสากลและมวยไทยแต่ว่าเป็นการต่อสู้เพียงยกเดียวเท่านั้นถ้าเวลาหมดก็ถือว่าเสมอแล้วทางเดียวที่จะชนะคือการน็อกคู่ต่อสู้ในการชกเท่านั้นและปีเตอร์เดนแมนคนนี้ก็เคยชนะน็อกมวย street มากกว่าสิบครั้งบอกเลยว่าหลังจากที่ผมฝึกเสร็จไม่ลุงก็ผมก็ต้องน็อกกันไปข้าง
ฝึกยังไงครับพี่เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมทำไมท้องพี่ถึงแข็งแกร่งขนาดนี้
จริงๆเป็นศาสตร์ที่เรียกว่าเคียวคุชินคาราเต้นะครับเป็นของญี่ปุ่นฮะคือเขาจะฝึกตั้งแต่คอลงไปนะฮะหน้าท้องหน้าอกนะครับขาเนี่ยเราต้องฝึกจนแข็งเลยฮะเพราะว่าเวลาเราต่อยกันเนี่ยเราไม่ต่อยหน้าก็จริงนะฮะแต่เป็นหมัดเปล่าครับผมต่อยทั้งตัวทั้งขาเลยฮะก็คือสมัยที่ผมเรียนนะฮะ
อ่า อืม อ่า อืม อ่า
อาจารย์ให้ผมคุกเข่าแบบนี้แล้วเขาก็เตะอัดโดยเฉพาะลิ้นปี่เขาบอกว่าเป็นจุดที่อ่อนที่สุดเราต้องฝึกมากกว่าปกติ
เออ โอ้โห
แล้วก็นอนลงให้กระโดดเหยียบท้องครับผมทรมานแต่ว่าพอผ่านไปสิบปีเราเริ่มทนได้แล้ว
<laughs> แล้ววันนี้ผมจะไปต่อยกับพี่บัวขาวนะผมอยากซ้อมท้องผมให้แข็งแรงครับ
ได้อยู่ครับผม
วันนี้ผมขอซ้อมเต็มที่เลยนะ
ได้ครับเราจะมาฝึกหน้าท้องเนี่ยแหละฮะท้องนะครับเริ่มตั้งแต่ลิ้นปี่ยันตรงนี้เลยฮะในศาสตร์เคียวโกชินนะฮะยี่สิบหมัดนะครับ
อ่ะ โอ้
ไปต้องยืนอย่างนี้ครับผมคือถ้าเราทำขาแบบนี้นะฮะเวลาที่เราโดนต่อยนะฮะเราจะเสียหลัก
อ๋อล้มนะ
ฉะนั้นคือเราเอาขาขึ้นไปข้างหน้าครั้งหนึ่งพอโดนต่อยเนี่ยเราจะได้ไม่กระเด็น
มาพร้อมแล้วพี่
หนึ่งสอง สองที่ซ้ายนะครับ
พูดไม่ออก
โอเคไหมครับพี่บัวขาวครับผมระวังตัวนะครับ
เดี๋ยวพวก
แล้วอาจารย์เดนแมนก็เริ่มสอนวิชาคาราเต้เคียวคุชินให้ผมอย่างจริงจังเพราะว่าวิชานี้จะทำให้กล้ามหน้าท้องของผมแข็งแกร่งมากขึ้นเพราะว่าแต่ละท่าจะเน้นไปที่การสร้างกล้ามเนื้อให้ทนรับต่อแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีเลยครับ
อย่าท้อนะครับ เพราะว่าวันต่อวันเราจะไม่เห็นพัฒนาการตัวเองนะครับ ถ้าเราพัฒนาวันละเปอร์เซ็นต์นะครับ ปีหนึ่งนะครับผมเราจะพัฒนา สามร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ต้นปีปลายปีเนี่ยเราจะจำตัวเองไม่ได้แล้ว แต่วันต่อวันเนี่ยเราจะไม่รู้สึกถึงความต่างแต่เชื่อผมนะครับ ต้นเดือนปลายเดือนเนี่ยแค่นี้ก็ต่างแล้วครับ
ผมมาคิดแบบเดียวกับอาจารย์ปีเตอร์เดนแมนเพราะว่าถ้าเราขยันหมั่นฝึกซ้อมในทุกๆวันร่างกายของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยมันก็จะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยตั้งใจที่จะหมั่นฝึกซ้อมกล้ามเนื้อของผมกลายเป็นกล้ามเนื้อเหล็กกล้าและผมสามารถรับหมัดของบัวขาวได้
ฝึกอีกทำอีกเจ็บแล้วเดี๋ยวก็หายได้ อย่ายอมแพ้นะสไปร์
ครับผมอยากรู้วิธีการต่อสู้ในคุกเนี่ยต้องทำไงบ้าง
วิธีการต่อสู้ในคุกนะครับมันไม่มีกฎกติกามันสามารถสู้ตรงไหนก็ได้การต่อสู้นี้ไม่ใช่เพื่อชัยชนะแต่มันคือการเอาชีวิตรอด
โอ้พี่สอนผมได้ไหมวันนี้
ได้ครับผม
พี่รู้ป่ะวันนี้ผมมีโจทย์
ใครน้องเดี๋ยวพี่ไปจัดการให้เอาไหม
เขาเป็นลุงคนหนึ่งอายุเยอะแล้วแต่ว่าชื่อบัวขาว
เฮ้ย พี่ไป
วะ
เอางี้ดีกว่าพี่อายุเยอะมากแล้ว
อ่า
เดี๋ยวพี่สอนวิชาป้องกันตัวให้ดีกว่าแล้ววิชาเอาชนะเขาให้ได้ให้ดีกว่า
เอ้าพี่บอกว่าจะปกป้องผมไงเราเป็นพี่น้องกันไหมเหรอ
แต่พี่บัวขาวเขาค่อนข้างจะ บึกบึนกว่าพี่เดี๋ยวพี่ฝึกวิชาให้
โอ้พี่นี่พี่กลัวปะเนี่ยพี่
พี่ไม่ได้กลัว
โอ้
พี่ว่าไปเอาชนะได้
โอเคเดี๋ยวเราไปเรียนกันดีกว่าไป
ไป
ครับผม
ข้างในเนี่ยเขาไม่ใช้มือเปล่าต่อสู้นะมันต้องมีอาวุธกันหน่อยดูชิ้นแรกของพี่
โอ้
ไขควงเนี่ยกว่าพี่จะหามาให้ไปได้เนี่ยใช้เวลานานมากเพราะพี่ต้องมาฝนอีกให้มันแหลมเพื่อเป็นอาวุธ
โห นี่มันไม่ได้ใช้สำหรับไข่แล้วทุกคนดูดิอุ้ยคมกริบเลย
ครับ เวลาเราหลอกเจ้าหน้าที่เราก็จะเอามาไว้ฝั่งนี้
โอ้ โหมีการสับด้าน
สับได้เพราะข้างในมันต้องมีวิชาหลบซ่อนด้วยไม่ใช่ว่าเราเอามาฝั่งนี้แล้วเราไว้อย่างนี้เลยเผื่อเจ้าหน้าที่เจอเขาจะตีเราได้
อ่า โอ้ อ่า
อันต่อไปถ้าไปไปทำงานในกองงานไปสามารถเอากรรไกรเนี่ยมาช่วยตัวเองได้
อ่า ช่วยตัวเอง
ช่วยตัวเองในการป้องกันตัวสิไม่ได้ไปช่วยตัวเองอย่างนั้น
อ๋อโอเค อ่า
ถ้ามีศัตรูมาไปสามารถเอากรรไกรกดแยกร่างได้เลย
โอ้
เพื่อเป็นอันนี้
โห
ทั้งแทงทั้งฟันได้เลยเพราะมันมีคมสองฝั่งนี่ยังไม่จบนะมีแบบกระซวกลากไส้ออกมาด้วย
โอ้
มาอันต่อไป
โห
มันจะมีปุ่มเห็นไหมมันจะเป็นเหล็กกลมแต่ข้างในเขาใช้เป็นตะไบเราก็เอาตะไบเนี่ยมาตัดครึ่งนึงแล้วทำให้มันแหลมเวลาแทงเข้าไปลากไส้ทั้งเครื่องในออกมาหมดเลยเหมือนนี้
โอ้ โคตรโหด
แต่ถ้าจะให้ดีแทงเข้าตูดเลย <laughs> ที่พูดมาทั้งหมดอะไปไม่ต้องเอาเขาถึงตายหรอกเอาแค่สิ่งนี้ไปก็พอ
อะไรเนี่ยพี่มันใช้ฆ่าคนได้เหรอ
มันใช้เป็นอาวุธได้
ผ้าเนี่ยนะเป็นอาวุธในคุกใช้ไงอะพี่
ใช่แต่เราต้องใช้กับน้ำ
ทำไงอะ
ไปไปเจอผ้าราดน้ำลงไปเลยครับราดน้ำลงไปเสร็จทำอย่างนี้นะ
อ่ะ โอ้ เฮ้ยมันจะเจ็บเหรอแค่ผ้า
มันไม่เจ็บแต่ทำให้คู่ต่อสู้เสียหลักได้ถ้าฟาดเข้าตาไปก็สามารถเข้าไปเล่นในงานได้เลย
ขอลองหน่อยได้ไหมพี่
ได้ครับผม
ผมจะลองผ้าเช็ดหน้าแล้วว่าเจ็บแค่ไหนอือ โอ้โอ้โอ้มันเจ็บมากกว่าที่คิดนะครับทุกคนพี่เอครับช่วยสอนผมไปล้มบัวขาวดีครับ
ได้ครับ
ผมพร้อมเรียนแล้ว
อ้าวอาวุธ
แค่ผ้าเช็ดหน้าธรรมดาธรรมดาแบบนี้พี่เอสเขาก็เอามาประยุกต์ใช้เป็นอาวุธที่อันตรายได้ ผมเชื่อแล้วว่าเขาเป็นยอดนักต่อสู้แห่งวิธีการเอาตัวรอดด้วยวิธีสกปรกแล้วเราไปดูกันดีกว่าว่าอาวุธร้ายแรงอันต่อไปมันจะคืออะไร
วิชาต่อไปคืออะไรครับ
มันคือทราย เวลาเราเสียหลักล้มเนี่ยเราสามารถใช้ทรายเป็นอาวุธได้คือสาดใส่ตา ถ้าเขาเสียหลักเราสามารถเข้าไปทำร้ายเขาได้ แต่ถ้าเราไม่ไหวเราก็สามารถหลบหลีกได้ แต่ถ้าเราหลบหลีกเขาก็จะมาคืนเราได้ พี่แนะนำให้ถ้าใช้ทรายแล้วเราสู้ไปเลย มีสิทธิชนะเยอะ เดี๋ยวพี่จะสาธิตให้ดูครับผม
อ๋อมาโอ้
ผมคิดว่าวิธีนี้ work นะครับ เป็นอีกหนึ่งอาวุธที่ผมจะนำไปใช้ แต่พี่เอสเขาไม่ได้สอนแค่วิธีการใช้อาวุธนะครับเขายังสอนวิธีการใช้ชีวิตอีกด้วย
เฮ้ยกินงี้ไม่ได้แล้วไป กินงี้เองตายนะ
ตายเลยพี่
ตายเลยดิ เวลาเองกินเองก้มหน้าเขาก็แทงคอได้
ต้องยังไงพี่
ต้องกินไปด้วยมองไปด้วยว่าเรามีโจทย์หรือเปล่า ถ้าเราสร้างโจทย์ไว้เราก็ต้องยิ่งดูให้ดีแล้วเราค่อยๆกิน ถ้าเป็นไม่ได้ต้องชนกำแพงนะ เพราะไม่เช่นนั้นทุกอย่างก็เป็นอาวุธได้แม้กระทั่งช้อนที่เรากินนะ อ้าวมองโจทย์มาแล้วแทง ไป ก่อนที่ไปจะไปสู้กับพี่บัวขาวพี่อยากฝากบอกอะไรไปหน่อยสำคัญที่สุดคือสายตาให้เราฝึกสายตามองถ้าเขาออกอาวุธอะไรให้เราออกไวกว่าอันนี้คือสำคัญถ้าเขาออกขาเราก็ต้องสกัดก่อนถ้าเขาออกแขนเราก็ต้องสกัดก่อนให้ได้สายตาเราต้องไวฝากไปด้วยครับ
สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากพี่เอสร่มเกล้ามนุษย์ทุกคนเกิดมาก็ต้องดำรงชีวิตอยู่ให้รอดไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามเปรียบเสมือนการต่อสู้จุดมุ่งหมายของมันคือชัยชนะและไม่จำเป็นที่จะต้องมีข้อกำหนดหรือกติกาใดๆขอแค่เราชนะก็เพียงพอแล้วเพราะคนที่ชนะเท่านั้นที่จะได้เขียนประวัติศาสตร์
การต่อสู้จริงไปต้องตื่นตัวตลอดเวลาถ้าไปเผลอเขากลับไปตายเราก็ต้องหมั่นฝึกหมั่นใช้สายตาเอาตัวรอดด้วยวิธีใดก็ตามแม้กระทั่งวิธีสกปรกเราก็ต้องฝึกไว้เพราะวันนั้นเราอาจจะได้ใช้ก็ได้
สวัสดีครับลุงวันนี้ผมมาซ้อมมาทุกกีฬาทุกสปอร์ตเลยเพื่อมาล้มลุงวันนี้
ซ้อมมาด้วย
อย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้แบบมวยปล้ำงัดข้อเส้าหลินเรียนมาทุกอย่างทุกแขนง
ซ้อมมาหมดแล้ว
เพื่อมาล้มมวยไทยวันนี้
เมื่อกี้เรียกลุง
ใช่
โอเคเดี๋ยวลุงจะเป็นคนกรอกฟันให้
ได้ครับขอนวมหน่อยครับ
เฮ้ยเอานวมเลย
มา
ดีมันบังอาจมาเรียกเราลุงแหมยังไงล่ะทีนี้เดี๋ยวก่อนต้องสั่งสอนในเด็กนี้หน่อยเว้ย
พร้อมแล้วผมพร้อมแล้ว
ห้ามกัดห้ามตีกระจับ
โอเคพร้อม
ไปเลยจังหวะนี้แหละเปิดก่อนได้ปูด เป็นยังไงอะลุงสู้ความไวของผมไม่ได้หรอกต่อไปเจอวิชากังฟูเราซื้ออ้ามส่งพลังให้ผมด้วย
เฮ้ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
แย่แล้วเมื่อกี้ประมาทลุงเกินไปสงสัยต้องเอาจริงแล้วล่ะ
คนเราจะต้องทำตัวให้เหมือนน้ำแข็งมาเราเอาอ่อนเข้าสู้และสิ่งนั้นแหละจะเป็นสิ่งที่จะเอาชนะศัตรูของเจ้าได้
เอ๊ะหรือว่าเราต้องใช้ท่านี้ท่าที่เราเรียนกับอาจารย์อ้ำ แย่ละเราต้องสู้เราต้องสู้ให้มากกว่านี้ เอ๊ะตัวเราติดเชือกแบบนี้สงสัยต้องโค้ชไลน์
ทำไมมันไม่เหมือนที่เรียนมาปะ
แย่แล้วล่ะลุงแข็งแกร่งกว่าที่ผมคิดไว้มากอาจารย์ช่วยผมด้วยอาจารย์คำสอนของอาจารย์ต้องนึกให้ได้อาจารย์คำสอนของอาจารย์ต้องนึกให้ได้
เราจะสามารถใช้พื้นที่ตรงไหนของเวทีก็ได้เป็นท่าไม้ตายของเราปิดฉากคู่ต่อสู้ได้หมดเลย
ฝึกอีกทำอีกเจ็บแล้วเดี๋ยวก็หายได้อย่ายอมแพ้นะสไปร์
พี่วีเตอร์ ผมพร้อมแล้ว จำได้แล้วล่ะครั้งหนึ่งที่เราเคยเรียนมวยปั้มกับมอสโมโนมอสผมได้ใช้ท่านี้กำราบเขา ถ้าผมได้เอาท่าไม้ตายครั้งนี้มาใช้จริงๆลุงคงไม่รอดแน่ ทำไมกันทำไมล่ะท่าไม้ตายที่เราฝึกกันมามันใช้ไม่ได้ผลเลยล่ะ ไปคิดสิไปไปคิดให้ออกสิเอายังไงดีไปคิดให้ออกสิเอายังไงดี
กีฬางัดข้อไม่มีเผลอนะครับเพราะถ้าคู่ต่อสู้ประมาทเรางัดเขาลงมาได้เลยไปครับผม
ช่วยหน่อยพี่เติมดิ
แค่นี้เหรอ
ติดกับแล้วลุงใช้กำลังแขนทั้งหมดทุบเขาลงมา เสร็จแล้วลุงถ้าเป็นการต่อสู้บนพื้นผมไม่พลาดแน่ผมจำได้ศิลปะการล็อกตัวแบบมวยปั้มถ้าไม่ตายกิ่งกระเด้ง ไม่ไหวแล้วเขาแข็งแกร่งเกินไป
สู้ไปดิ้นให้หลุดไปอีกนิดนึงเต้าเด้งกระเด้งกระเด้งออกมาเด้งเด้ง
การต่อสู้จริงไปต้องตื่นตัวตลอดเวลาถ้าไปเผลอก็กลับไปตายแม้กระทั่งแม้กระทั่งวิธีสกปรก
ถึงเวลาแล้วล่ะเมื่อหมดทางสู้เราต้องใช้วิธีการสกปรกที่ร่ำเรียนมาจาก พี เอส ร่มเกล้าเพราะการต่อสู้จริงคือการเอาชีวิตรอดเท่านั้น พายุทรายตาบอด ผ้าเช็ดหน้าสลิงแต ก
เฮ้ย อะไรของเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย รีบมาไงวะ
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ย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  เฮ้ย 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 เฮ้ย
เจ็บแล้วเดี๋ยวก็หายได้อย่ายอมแพ้นะสไปร์
เชื่อในตัวพี่
ออกมา ไปสู้ดีด
ถ้าไปเผลอก็กลับไปตาย
ล้มแล้วต้องลุกให้ไวอย่าให้ศัตรูมองว่าเราอ่อนแอเด็ดขาด
เสร็จลุงนะ ยอมเหรอเป็นไงนี่คือหมัดเดียว
หยุด เย้ ชนะครับ
เออเป็นไงหลานรัก ข้าวหลังยังไม่เรียกลุงเคยไหมขึ้นมาลุกขึ้นมา ฮะ ไอ้ตุกติก เป็นไง
ผมไม่เรียกลุงครับๆพี่บัวขาวขอโทษ
เรียกดี เป็นไง
มวยไทยเจ๋งจริง
แต่ยังทำอะไรไม่ได้หรอก
ยอมแล้วครับ
เออ
แล้วผมเป็นลูกศิษย์พี่ครับ
ได้เองมันเองมันแน่วะ
ขอบคุณครับพี่บัวขาว
ผ่านไปซ้อมกัน อ่าเริ่มการมวยดีอ่านี่คือการการมวยมวยไทยมันต้องมีการกาดยกบังฮึบ อ่าเวลาเขาเตะมาฮึบบังฮึบอ้าวบังเดินไปฮึบอ่าเดินไปฮึบยกสวยฮึบอ่าฮึบอ่าค่อยๆยกฮึบฮึบเดินไปฮึบอ่าฮึบ ฮึบอ่าเวลาเขาเตะปึ้งเวลาเขาเตะปึ้งเวลาเขาเตะปึ้งบังของนู้นปึ้งอ่าเราเดินทีบทีนี้พอเราบังเดินการมวยทีบบุ้ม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 หันหลังให้เขาบุ้มสวยนี่คือการแทงปึ้งอ่าฮึบเอ้ยมึงทำอะไรมึงทำอะไรไปยืดไม่ใช่อยู่สวยๆวุบอ่าอ่าบอดี้สวยๆยกเข่าขึ้นอ่าหนึ่งสองไปวุบเปลี่ยนท่าวุบ วุบบึ๊บ เดินเข้าไป เข้าไปเดินไป
โหทุกคนผมบอกเลยการฝึกมวยไทยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่ละท่าต้องใช้ความแข็งแกร่งสูงมากผมเข้าใจแล้วว่าทำไมนักมวยถึงต้องฝึกมวยไทยกันตั้งแต่เด็กๆมาเดี๋ยวเราจะไปเรียนลูกเตะแบบมวยไทยกัน
ที่เราซ้อมมาเมื่อกี้เราก็มาเตะทดสอบเลย นี่นะ ซับ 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 ซับที่เราซ้อมมาเมื่อกี้
เดี๋ยวผมจะลองเตะกระสอบทรายแบบพี่บัวขาวดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวนึง
แต่เราก็รู้ตาม
แรงของผมแทบจะไม่เหลือแล้วครับทุกคน แต่ดูพี่บัวขาวสิแรงเหลือเหลืออยู่เลยอะสมกับเป็นนักมวยระดับโลก แต่ผมก็ต้องฝึกมวยไทยให้เก่งให้ได้ เพราะว่าพี่บัวขาวยอมรับผมมาเป็นศิษย์ขนาดนี้ ผมต้องสู้ ผมต้องทำให้ได้ และบอกเลยว่าการทดสอบต่อไปคือของจริง
โอ้พี่ต่อไปเตะต้นกล้วยเหรอโอ้ยขาผมหักพอดีพี่บัวขาว
นี่ ไม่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 ใช่เรามาทดสอบแบบพลังแข้งก่อนว่าแข้งเรามันจะขนาดไหนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บัวจะเตะให้ดูก่อน
โอ้พี่บัว แล้วผมต้องทำตามมันอ่ะ
อ่าจับก่อนเดี๋ยวพี่บัวเตะให้ดูก่อนจับจับสิ จับ จับอย่างนี้ ปึ้ง
เอ้ย
ไม่ใช่จับแน่นๆไม่มีโดน
โซโอ้โห
จับ จับ
เออ
ใจ
เออ
ขาดใจ
เออ
ใจ
บินเออ
ใจ ใจ
โอ้โห
โอเค
โอ้โห
เอาต้นไม้มา
พี่ขาผมจะไม่หักจริงใช่ไหม
เออนะรับประกัน
รับประกันนะ เตะอย่างนี้ใช่ไหมพี่
เตะฝั่งนู้น
อ๋อ
หรือจะเตะฝั่งนี้อ่ะอ่ะลองดู
โอ้ย
เสียงแข็งแรง อัง
โอ้
แข็งแรงอึ๊บเออ
เออ
เสียงเออไอซ์กระบวน
อ่า โอ้ยแม่งใช้ได้นะ
เออหักแล้วหักแล้วเร็ว
ขาหักแล้วครับพี่
กระบวน
Let's go
เออเออเออ เร็ว
เออ
มา
โอ้โหตึงจัดเลยตอนนี้
เอาทีเดียวฮึบ เออ เอาอีกทีหนึ่งให้มันกระจุย
โอ้ยพี่บอกทีเดียวแล้ว
เออเรียบร้อยจบ
โอ้ย I did it I did it พี่บัวขาวเตะง่ายนะจริงๆผมว่าอันนี้น่าจะแบบบวมช้ำเลยแต่ว่าเราก็ต้องทำให้สำเร็จนะมันคือการซ้อม
ลูกไป
มันมันโหดมากเนี่ยดูดีแดงเลย
ภารกิจยังมียาวอ๋อ
ไม่พักเลยไม่พักเลย
ไปต่อแล้วเหรอ
เราต้องมีความทุ่มเทหัวใจแล้วเอาเป็นเอาตายจริงจังกับมันถ้าเกิดเราไม่จริงจังกับมันเราก็จะไม่แข็งแรงไม่แข็งแกร่งจะต่อสู้ไม่ได้เราต้องจริงจังแล้วก็ตั้งใจเวลาโค้ชสอนแบบไหนเราต้องทำตามให้ดีตั้งใจจริงจังมันจะได้แข็งแรงโอเคไหมสู้ไปลุย เป็นไงรสชาติของการมาเรียนรู้มวยไทย
ไหนครับพี่
เปรียบกับที่เราไปเล่นเรียนแขนงอื่นเป็นไงมั่ง
ไม่เหมือนเลยครับ
เหมือนไหม
ไม่เหมือนนี่มันคือการต่อสู้ของจริง
เพราะว่ามวยไทยมันไม่ใช่แค่ใช้พละกำลังวิชาอย่างเดียวมันอยู่ที่จิตใจและมีจิตวิญญาณแล้วก็มีการมุมมองหรือมีการมองเข้าไปในตาคู่ต่อสู้เพื่อจะวิเคราะห์เพื่อจะพิจารณาว่าคู่ต่อสู้เป็นยังไงเห็นไหมคือจิตวิญญาณแล้วเราจะรู้เลยว่าเราจะแพ้หรือชนะเราต้องเรียนรู้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีเขาไปออกกำลังออกแรงออกอะไรเรื่อยนึกไหมไปใช้กำลังเลยมันไม่ได้เราต้องเรียนรู้วิชาต้องเรียนรู้เทคนิคศาสตร์ของมัน
ครับผม
นี่คือมวยไทย
ผมเชื่อแล้วว่าศิลปะมวยไทยนะเป็นกีฬาที่ไม่ใช่กีฬาแต่มันคือการต่อสู้ในชีวิตจริงและใช้ได้ทุกที่ทุกสมัยนะครับผมเราควรจะร่ำเรียนศิลปะนี้ครับไม่ใช่จะบอกว่าศิลปะอื่นไม่ดีนะแต่ว่าเขามีดีที่แตกต่างกันนะและมวยไทยก็เป็นหนึ่งในศิลปะการต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอ
อืม อืม อืม
ขอบคุณมากครับพี่บัวขาว